ตลาดนัดคลองถมตลาดไทนะครับวันพฤหัสนะครับทุกวันพฤหัสนะครับท่านผู้ชมก็ มาเดินได้นะครับวันพฤหัสสำหรับท่านที่ในที่สนใจ ตลาดนัดมือสองนะครับตลาดนี้ก็เริ่มตั้งแต่ ช่วงเย็นๆนะครับบ่าย บ่ายๆก็เริ่มแล้วนะครับแล้วก็น่าจะยาวไปถึง 2-3 ทุ่มนะครับ ตลาดไทค่อนข้างจะอยู่ดึกพอสมควรนะ ประมาณ 2-3 ทุ่มนะครับของเก่าของสะสม มือสองต่างๆนะครับ เป็นแหล่งรวมของมือสองที่ใหญ่ที่สุดใน ย่านรังสิตนะครับอ๋อสวัสดีครับ <laughs> มาหลายที่มาหลายที่ นี่เครื่องเสียง แนวลำโพง ต่างๆก็เยอะนะ เนี่ยอยากมาดูอยากมา หรือมาซื้อนะครับ โอเคเดินทุกซอยแล้วกันนะครับวันนี้ เดี๋ยวเข้าไปเดินหาปานัดนะครับ โอ้ผมร้อนมากๆเลยเนี่ย4 โมงกว่าแล้วนะครับ เครื่องปั๊มน้ำ <laughs> เครื่องปั๊มน้ำก็มีนะ เครื่องปั๊มน้ำ โอ้ ลูกระนาดบันไดบ้านนะเนี่ย ท่อไอเสียรถยนต์นะครับ ตาชั่งต่างๆโอ้โห โอ้โห อยู่ส่วน แรกๆของตลาดนัดคลองถมตลาดไทนะครับ เมื่อกี้โทรศัพท์ตัดไปนิดหนึ่งเครื่องร้อนนะครับท่านผู้ชม ตลาดของเก่าตลาดมือสองนะครับตลาดแนวคลองถมนะครับท่านใดที่อยากมาเดินนะครับ ตลาดนัดคลองถมตลาดไททุกวันพฤหัสบดีนะครับ ตลาดนี้ก็จะมีตั้งแต่ตอนเย็นของวันพฤหัสนะครับ ของเก่าของมือสองของสะสมของหายากนะครับต้อง ตลาดนัดคลองถมตลาดไทนะครับท่านผู้ชมก็มาเดินได้นะครับในช่วง ประมาณ4 โมงกว่ายังร้อนอยู่เลยนะ อะไรรถมอเตอร์ไซค์ของเก่ามือสองเครื่องมือช่างนะครับ เนี่ยสินค้าประเภทที่ กล่องบรรจุภัณฑ์อาจจะ บุบพังไปบ้างนะ ก็รับชมคลิปไปยาวๆนะครับท่านผู้ชมเผื่อ ท่านใดอยากชมคลิปสั้นๆก็ผมก็จะตัดประมาณสัก10 นาทีนะครับ เพื่อให้รับชมในการชมง่ายๆนะครับจะได้ไม่ต้อง ชมคลิปยาวๆน่าเบื่อนะ ผมร้อนนะครับท่านผู้ชมถ้าตรงไหนไม่ได้พูดก็ต้องขออภัยด้วยเด้อ นี่เครื่องปั๊มน้ำมือสองนะ ล้อเลื่อนเครื่องมือช่างต่างๆนี่เยอะเลยนะ พวกเครื่องเสียงก็เยอะนะครับ ครับตลาดนัดคลองถมตลาดไทนะครับ อันนี้เป็นอะไรลุง
โมเดลครับโมเดล
อ๋อเป็นโมเดลเหล็กนะครับ เป็นโมเดลเหล็กรถ
มาเจเลตมาเจเลต บริษัทมาเจเลต
อ๋อครับผมเป็นของ
มาเจเลตครับบริษัทมาเจเลต
อ๋อก็มาตลาดไททุกวันป่ะครับ
ทุกวันพฤหัสครับ
ทุกวันพฤหัสนะครับ ตลาด
ครับตอนนี้เซลล์
ครับผมเซลล์
เซลล์
เป็นโมเดลนะครับ
อยากได้อะไรมาได้เลย
เป็นโมเดลรถ เป็นโมเดลรถนะครับ ผมก็ สามารถมาซื้อโอ้ยขอโทษนะครับ อุปกรณ์ผมอาจจะกึกกักกึกกักนิดหนึ่งนะครับ
คนรับป้าไป
นี่ครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่ตลาดนัดคลองถมตลาด
อยู่ในโซเชียลเหมือนกันป้า
ตลาดนัดคลองถมตลาดไทนะอ๋อนี่มีอันนี้ด้วยนะครับ โอ้ดูป้ายเดี๋ยวให้ดูป้ายนิดนึงนะครับ <laughs>
มาเจเล็ตนะคะ
โอ้ขอโทษ
ได้ค่ะ ขายไม่แพงนะคะ เนี่ยข้างล่างนี้เลยค่ะ
อ๋อเป็นโมเดล
งานมาเจเล็ตนะคะ
เนี่ยครับเซลล์นะครับ วันนี้ลดราคานะครับ โมเดลรถนะครับ
แค่ในกอง3,100จ้า
อ๋อ3,100นะครับ แล้วก็จะมีโมเดลฝั่งโน้นนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนที่อยู่คลองถมตลาดนัดคลองถมตลาดไทนะครับ ขอบคุณครับ โอ้โมเดลรถเยอะเลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณนะครับ เนี่ยนะครับก็เป็นบรรยากาศตลาดนัดคลองถมตลาดไทตอนเย็นๆนะครับ ตอนนี้ก็จะประมาณเกือบ 4:30นะครับ อากาศก็ยังร้อนอยู่เลยนะครับ มือสองของเก่านะครับ ของสะสมต่างๆนะครับ ผมยังเดินไม่ทั่วนะครับ วันนี้ เดินไปได้แค่หน่อยเดียวเอง อากาศร้อนนะครับ เครื่องน็อก เครื่องเสียง แอมผิวนะ <laughs> ผมจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ติดก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวใส่เอา โมเดล เทปคาสเซ็ตนะครับ โอ้โห เป็น แอมรถยนต์นะครับ แล้วก็เป็นลำโพงรถยนต์นะครับ โอ้โห เนี่ย ถ้าสนใจมือสองนะครับตลาดนัดคลองถมตลาดไทนะครับผม
ครับสวัสดีครับพี่ไม่เจอนานเลย
วันพฤหัส อ้าวคุ้นหน้าผมว่าแล้ว <laughs> ผมว่าคุ้นพ่อค้าเลยนะ
ผมหายไปนานเลยนะพี่
อ๋อครับหายไปนานครับไม่ได้ปกติไปตลาดไอ้ชนใช่ไหม
ครับผมย้ายเข้าไปอยู่ข้างในแล้วนะพี่
อยู่ อ๋อย้ายไปอยู่ข้างในไม่ค่อยได้ไปตลาดเช้าเท่าไหร่ครับพ่อค้าอ๋อมาอยู่
ย้ายเข้าไปข้างในตรงกลางแล้วครับมัน
อ๋อในตลาดตรงกลางใช่ไหม
ใช่ครับพี่
เดี๋ยวจะได้ไปแวะเยือนนะครับนี่ครับตลาดเครื่องเสียงนะครับเขา ไปรับชมคลิปเก่าๆได้นะครับร้านนี้เขาของมือสองนี่ประเภทของรถยนต์ใช่ไหมครับ
ครับพี่
ผมมาทำคลิปหลายครั้งนะครับร้านนี้ก็ไปหลายตลาดนะครับผมพ่อค้า โทรสอบถามได้นะครับตามเบอร์โทรนะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วง เย็นๆนะครับ วันพฤหัสนะครับวันพฤหัสผมคอยจะพูดวัน ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ เดี๋ยววันนี้จะเดินทั่วๆนะแต่ว่าเดินไปได้หน่อยนึงก็ <laughs> โอ้คนเยอะคนเยอะ บรรยากาศคึกคักนะครับ ยามเย็นตลาด มือสอง ตลาดคลองถม เดี๋ยวเราไปหาป่านัดนะครับ ลูกค้าเต็มหน้าร้านเลยนะครับ ครับผมนี่ก็จะเป็นบรรยากาศตอนประมาณสัก5 โมงนะครับเวลา ตลาดนัดคลองถมตลาดไทนะครับ อะไหล่รถมอเตอร์ไซค์นะครับของเก่ามือสอง ของใช้ต่างๆที่เราหาไม่ได้นะครับ ตลาดนัดคลองถมตลาดไทก็เป็นตลาดนัดยามเย็นในช่วงวันพฤหัสนะครับ ท่านใดว่างในช่วงวันพฤหัสก็มาเดินได้นะครับ นี่นะครับ ส่วนนี้จะเป็นส่วนท้ายๆของตลาดนะครับคือผมเดินมาจากข้างหน้าแล้วล่ะแต่ว่า บังเอิญโทรศัพท์มันร้อนจัดก็เลยต้องพักเครื่องหน่อยเดี๋ยวเราไปเดินย้อนอีกทีหนึ่งนะครับ ก็รับชมไปเรื่อยๆนะครับนี่ เครื่องมือช่างนะครับ ของเก่าของสะสมต่างๆนะครับ โอ้โหสวยมาก นะครับ อยากได้ของเก่าของมือสองของสะสมนะครับ ของที่เราหาไม่เจอนะครับตลาดนัดคลองถมตลาดไทนะครับวันพฤหัสนะครับ นี่ครับ ก็แนะนำอีกหนึ่งตลาดนะครับมาเดินได้ในช่วงวันพฤหัสนะครับผมเดี๋ยวผมถ่ายคลิปนิดหนึ่งนะครับ โอ้โหสวยมาก เป็นภาพที่สวยมากนะครับ โอ้โหผมจะโดนลิขสิทธิ์ไหมลุง นี่ นี่ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปด้านในนะครับ โอเคครับก็แนะนำนะครับสำหรับท่านที่อยากเดินตลาดมือสองนะครับตลาดของ
แผ่นเสียงก็มีนะครับ
เก่าตลาด เนี่ย
โอเคโอเค
แผ่นเสียงนะครับ โอ้ แผ่นเสียงเยอะเลยนะครับนี่ อันไหนที่เราหาไม่เจอเราลืมไปแล้วนะมาเดินดูได้นะครับนี่ตลาดนัดคลองถมตลาดไทวันพฤหัสนะครับอันนี้รู้สึกจะเป็นแผ่นเสียง ร้านขายแผ่นเสียงนะครับนี่ แผ่นเสียงตลับ
เปิดได้ครับเปิดได้
อ๋อเปิดได้ทุกอันเลยเหรอครับคุณ
เปิดได้หมดครับเนี่ยเปิดได้เลยครับ
อ๋อ อืม
ที่นี่ที่เดียวครับตลาดไทย
อืม โอ้มาลองได้นะครับ
เรื่องไปกันใหญ่เพราะใจไม่หนัก โอ้ที่รักโปรดคิดบ้างสิ อย่ามัวเอาแต่หูเบาใจ
ผมจะโดนลิขสิทธิ์ไหมครับ
เรื่องแค่นี้พูดจากันได้
โอเคครับขอบคุณครับ
ศาลพระภูมิเคลื่อนที่ไหมศาลพระภูมิไหมครับศาลพระภูมิรุ่นใหม่ครับ
อ๋ออันนี้ เอาอันนี้ศาลพระภูมิเหรอ
ศาลพระภูมิรุ่นใหม่ครับ
ผมนึกว่าเป็นโมเดลบ้าน
<laughs> ขอดูบ้านตัวอย่างพี่แกล้งพูดเล่น
โอ้อ๋อ
อันนี้คือเขาขายหมดแล้วเมื่อ20 ปีแล้ว จารวีเชียงราย
อ๋ออันนี้มันเป็นโมเด
ไปจารวี
ลเก่ามันมาหลอกผมว่าศาลพระภูมิ ผมก็เชื่อคนง่ายซะด้วยโอ้โห
<laughs> เอาพี่ ถ้าพี่ทำเป็นศาลพระภูมิให้ท่านเนี่ยเผื่อๆพี่ถูกรางวัลที่หนึ่งเลยนะทำไปเล่นไปเพราะพี่ซื้อบ้านราคา30 ล้านให้ท่านเลยนะ
เออ เนี่ยบ้านเนี่ยโมเดลบ้านนะครับ
เออก็อย่างนี้ยังมี20
เนี่ย
ล้าน 30 ล้าน
ใครสนใจจะเอาไปทำศาลพระภูมิให้
ไปจารวีนะพี่
<laughs> ดีไม่ดีถูกรางวัลที่หนึ่งอะเนี่ย
ใช่ท่านถูกใจอ่ะโหซื้อบ้านเป็นล้านให้ท่านเลย
โอ้โหความคิด
พระภูมิเจ้าที่ท่านชอบเลยนะแบบเนี้ย
ความ
<laughs> นี่ยังไม่รวมรถสปอร์ตในบ้านเลย
ความคิด อ๋อนี่มีรถด้วยนะครับ เนี่ยครับก็คือเป็นโมเดลบ้านเก่านะครับ
<laughs> พูดขำๆกันนะครับ
ครับผมโอเคครับขอบคุณครับ
ครับผมครับยินดีครับยินดี
<laughs> บรรยากาศคึกคักนะครับยามเย็นนะครับตลาดนัดคลองถมตลาดไทนะครับ ของเก่ามือสองรองเท้ามือสองเนี่ยโอ้สวยๆทั้งนั้นเลย190เองนะครับ เนี่ย เลือกดีๆดูดีๆนะครับแบรนด์ดียี่ห้อดังอาจจะซ่อนอยู่ในนี้ก็ได้นะครับ นี่ของไนกี้ด้วย สวยทั้งนั้นเลยนะครับ200กว่าบาทเองนะครับ250นะครับนี่ มาลองมาสวมดูได้นะครับ 290นะครับฝั่งนี้ นี่ครับส่วน ก็จะเป็นส่วนที่อยู่ โอ้ ด้านหลังนะครับผมเดินมาด้านหลังสุดนะครับนี่ส่วนนี้ก็จะเป็น แบกับพื้นแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราต้องเดินให้ทั่วนะครับวันนี้ เดี๋ยวผมขอเดินดูตรงนี้ก่อน ขออนุญาตนะครับ <laughs> โอ้บรรยากาศสุดยอดบรรยากาศสุดยอด <laughs> อย่าลืมรับชมนะครับพจน์คนยโสนะครับ เนี่ยครับสวยมากนะครับเนี่ย แดดร่มลมตกนะครับ ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับตลาดนัดคลองถมตลาดไทนะครับ โอ้บรรยากาศคึกคักมากนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า มันจะมีส่วนที่อยู่ด้านในด้านฝั่งโน้นด้วยนะ เดี๋ยวเราไปเดินฝั่งโน้นนะครับ ของเก่าเครื่องมือช่างนะครับ นี่อะไรช่างนะครับฝั่งนี้เอ๊ะฝั่งนี้มันมาเปิดใหม่หรือยังไง อ๋อ โอ้เขาอ้อมไปทางนี้นะครับท่านผู้ชม เมื่อก่อนนะครับซอย ตรงนี้นะครับตรงนี้ ซอยนี้ไม่มีนะครับซอยนี้เริ่มจะมาใหม่นะครับคือเขาจะอ้อมไปฝั่งโน้นนะ อ้อมไปแล้วก็โค้งมาทางนี้นะครับ เดี๋ยวผมเดินไปแล้วกันนะครับ นี่ ในซอยนี้เราก็ยังไม่ได้เดินนะ วันนี้จะต้องเดินให้ทั่วนะอาจจะมืดหน่อยนะท่านผู้ชมก็รอชมไปเรื่อยๆนะครับ นี่อุปกรณ์ทหารนะ
ไอ้สายท่อน้ำมันเข้าถังมัน
โอ้โหนี้อุปกรณ์แคมป์ทหารนะครับ สวยเลย